สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำการแก้ไขนะครับรถ Honda Dream คันนี้ไฟหน้าไม่สว่างนะครับของคันนี้เวลาที่เปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ยไฟมันออกหรี่ๆนิดเดียวนะครับพอเวลาที่เราขยับ นะครับขยับโคมนะครับขยับโคมไฟนะครับมันก็จะ สว่างบ้างไม่สว่างบ้างนะครับทีนี้เราก็จะแกะมาดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ปกติถ้า เกิดว่าไฟหน้าเราไม่สว่างเนี่ย มันก็จะมีหลายสาเหตุนะครับ นะครับหลักๆแล้วก็จะมีกรณีของขั้วไฟหน้าไม่สะอาดนะครับของคันนี้ ขั้วไฟหน้าก็ไม่สะอาดนะครับดูสิครับเป็นสนิมเต็มเลย นะครับเป็นสนิมเต็มเลยทีนี้วิธีการแก้ไขกรณีที่ขั้วไม่สะอาดแบบนี้ เราสามารถใช้สายไฟพันแบบนี้ได้นะครับพันหลอดไว้นะครับพันหลอดไว้เพื่อให้สายไฟเนี่ยมันลงโครงนะครับลงโครงได้ดีขึ้นนะครับมันก็จะช่วยให้ไฟเราสว่างได้นะครับ ทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งนะครับของคันนี้ที่มันเป็นก็คือว่าไฟมันช็อตนะครับนี่ สายไฟของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับมันแตะลงโครงตรงนี้นะครับพอมันแตะลงโครงปุ๊บไฟหน้ามันจะไม่สว่างทันทีเลยนะครับเวลาที่เราขยับเนี่ยบางทีมันจะ สัมผัสบ้างไม่สัมผัสบ้างมันก็เลยทำให้ไฟหน้าเราสว่างบ้างไม่สว่างบ้างนะครับนี่ตรงนี้มันขาดนะครับมันก็เลยไปแตะลงโครงอยู่ตรงบริเวณแฮนด์นะครับมันก็เลยทำให้มีปัญหาเดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าสายไฟของเรานะครับช็อตลงโครงหรือเปล่าให้เรามาเช็คตรงต้นทางตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นทางเลยนะครับไฟที่ปั่นมาจาก มัดไฟเลยนะครับตัวนี้ เส้นที่เกี่ยวกับ ระบบไฟเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวเออสีเหลืองกับสีขาวนะครับ สำหรับ Honda Dream เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองกับสีขาวสองเส้นนี้ถ้าเกิดว่าเราเอา หลอดไฟมาเช็คนะครับเอาหลอดไฟมาเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่ามันสว่างนะครับเราถอดออกมาแล้วเช็คดูว่ามันสว่างหรือเปล่าถ้ามันสว่างอยู่เนี่ยแสดงว่าไฟปั่นมาดีนะครับ ชุดของ คอยแสงเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราสวมไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสวมเข้าไปแล้วนะครับนี่เราสวมไปแบบนี้นะครับสวมลงไปแล้วแล้วก็ลองเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่าไฟมัน ไฟมันเราเช็คแล้วไฟมันออกมาไม่ดีหรือว่าไฟมันไม่สว่างก็แสดงว่าสายไฟนะมันช็อตลง แสดงว่าไฟเนี่ยมันช็อตลงโครงนะครับ ก็ให้เรามาเช็คสายไฟนะครับสายไฟ ที่อยู่แถว แถวเรือนไมล์นะครับเนี่ยบริเวณแถวเนี้ยมันชอบมีปัญหานะครับบริเวณใต้เรือนไมล์แล้วก็แล้วก็บริเวณตรง เอ่อตรงแฮนด์นะครับแฮนด์เนี่ยฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยแถวเนี้ยเจอบ่อยนะครับเวลาที่รถที่ใช้งานมานานเนี่ยมันชอบมีปัญหาของคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยมันช็อตอยู่ตรงนี้ มีช็อตโครงตรงนี้นะครับ สายไฟของ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับมันช็อตลงโครงตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นรอยถลอกเลยนะครับ เวลาที่สายไฟเนี่ยมันแตะกับโครงปุ๊บไฟหน้าจะไม่สว่างนะครับเวลาที่เราตรวจเช็คเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิด ถ้าเราปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับพอเวลาที่เราเปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ยไฟจะไม่สว่างนะครับแล้วก็มันติดติดดับนะครับเวลาที่เราขยับ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเราก็เลยมาดูตรงนี้นะครับปรากฏว่า สายไฟของไฟ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันช็อตลงโครงเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขนะครับโดยการพันสายไฟแล้วก็หา เทปพันสายไฟนะครับมา ปิดบริเวณโครงนะครับเพื่อไม่ให้สายไฟมันลงกาวได้อีกนะครับ นี่ครับตรงนี้ที่มันช็อตนะครับ ช็อตลงโครงตัวนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะเอาเทปพันพันไว้นะครับ รถที่แบบว่าใช้งานมานานเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับก็คือสายไฟเนี่ยมันจะมาชนกับตัวเนี้ย โครงของรถนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นตรงไฟเลี้ยวก็มีนะครับบางคันก็อาจจะเป็นตรงบริเวณแฮนด์ เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ นี่เราก็จะพันไว้สองฝั่งฝั่งนี้ก็ ที่จริงฝั่งนี้มันเป็นสายลบนะครับแต่ว่าเราพันไว้นะครับเพื่อ เอ่อเพราะว่า ไอ้ ฉนวนของมันเนี่ยมันจะ สึกไปนิดนึงนะครับผมก็เลยพันไว้นะครับ อันนี้มันเป็น สายไฟที่เป็นเกจวัดน้ำมันนะครับเนี่ยมันหลุดมาเดี๋ยวเราก็จะพันไว้ สายไฟเกจวัดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีแค่นี้นะครับที่เหลือก็ เดี๋ยวเราก็มาแก้ไขตรงนี้หน่อย เราจะใช้ ใช้เทปพันนะครับพันไว้อีกทีก็ได้ เทปพันสายไฟนะครับพันไว้ ดูสิครับนี่ร่องรอยของการ ร่องรอยนะครับร่องรอย เอาเทปพันพันไว้เออเอาเทปพัน พันไว้นี่แบบนี้เลย เทปพันสายไฟ มันก็ช่วยได้นะครับแต่ว่ามันก็ ช่วยได้บ้างนะครับเป็นบางกรณีนะครับ ดีกว่าดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ พันไว้ รับรองดีแน่นอน ไอ้ที่มันไอ้ที่มัน ไอ้ที่สายไฟลงกาวเนี่ยมันจะลงตรงนี้แหละนะครับก็พันไว้ประมาณนี้